เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราจะสร้างรายได้แบบสม่ำเสมอจากหุ้น เอ ไอ ที่กำลังมาแรงสุดๆ ตอนนี้ได้ยังไง เอาล่ะค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกองทุนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า YieldMax GPTY ETF ซึ่งเขาพยายามจะตอบคำถามนี้แบบตรงๆ เลย ใช่แล้วครับ นี่แหละคือคำถามที่เป็นหัวใจหลักของกองทุนนี้เลย จะเป็นไปได้ไหม ที่จะสร้างรายได้รายเดือนสูงๆ จากหุ้น เอ ไอ ระดับโลก มันคือจุดขายสำคัญที่ดึงดูดนักลงทุนที่กำลังมองหากระแสเงินสด จากหุ้นเทคที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกกลุ่มนี้นี่เองครับ ไอเดียหลักของ GPTY เนี่ยจริง ๆ แล้วเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนหุ้น เอ ไอ กับหุ้นเทคโนโลยีดัง ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี ให้กลายเป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสด รายเดือนให้กับนักลงทุน เอ๊ะแล้วเขาทำได้ยังไงกันล่ะ ไปดูกันเลยครับ กลไกที่เป็นหัวใจสำคัญของกองทุนนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่ากลยุทธ์ covered call เรามาทำความเข้าใจหลักการทำงานของมันกันแบบง่ายๆ ดีกว่าครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบบ้านๆเลยนะครับ covered call มันก็เหมือนกับสัญญาอย่างหนึ่ง คือถ้าเรามีหุ้นอยู่แล้ว เราก็ไปตกลงกับอีกคนนึง ว่าจะขายหุ้นตัวนี้ให้ในอนาคตนะ ที่ราคาเท่านี้เท่านี้ ซึ่งเป็นราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า เพื่อแลกกับการที่เราได้เงินสดมาทันทีเลย เงินก้อนนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าค่าพรีเมียม ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมติว่าตอนนี้เรามีหุ้น NVIDIA อยู่ในมือ แทนที่จะถือไว้เฉยๆ รอราคาขึ้น เราก็ไปขายคำสัญญาครับ บอกคนอื่นว่า เฮ้ เราพร้อมจะขายหุ้น NVIDIA นี้ในอนาคตนะ ที่ราคาสูงกว่าวันนี้ แล้วเพื่อแลกกับคำสัญญาของเราเนี่ย เราก็ได้เงินสด หรือก็คือค่าพรีเมียมเข้ากระเป๋ามาเลยทันที ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ก็มีอยู่ สอง ทางหลักๆ ครับ ทางแรกเลย ถ้าหุ้นมันไม่ขึ้นไปถึงราคาที่เราสัญญาไว้ สบายเลยครับ เราก็เก็บทั้งหุ้นเดิมไว้ แถมยังได้ค่าพรีเมียมมาฟรีๆ อีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่า โอ้โห หุ้นมันพุ่งทะลุราคาที่ตกลงกันไว้ เราก็ต้องขายหุ้นนั้นไปตามสัญญาครับ แต่เราก็ยังได้กำไรจากส่วนต่างราคาจนถึงจุดนั้นนะ บวกกับค่าพรีเมียมที่เราได้มาตั้งแต่แรกอยู่ดี คือไม่ว่าจะออกทางไหนเนี่ย เห็นไหมคะว่ามีรายได้จากค่าพรีเมียมเข้ามาแน่นอน แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ กลยุทธ์แบบนี้มันทำผลตอบแทนได้ดีแค่ไหนกันคะเรามาดูตัวเลขจริง ๆ กันดีกว่าครับ ในช่วงครึ่งปีแรกที่กองทุนนี้เปิดดำเนินการมา และนี่คือผลตอบแทนรวมนับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับ วัดจากมูลค่าสินทรัพย์สุทธิ หรือ NAV ตัวเลขอยู่ที่ สิบจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วตัวเลขนี้มันเยอะไหม ลองเทียบกันดูครับ ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำผลตอบแทนได้ สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะเห็นเลยว่า GPTY ทำได้สูงกว่าเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งผลงานที่โดดเด่นขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องยกให้ค่าพรีเมียมนี่แหละครับ ที่เก็บมาได้จากความผันผวนของหุ้นเทคโนโลยีพวกนี้นั่นเอง แต่แน่นอนครับว่า ผลตอบแทนดีๆ และกลยุทธ์การสร้างรายได้แบบนี้ มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ อยู่เหมือนกัน ในรายงานของเขาก็เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า นักลงทุนอาจต้องสละโอกาสในการทำกำไรขาขึ้นบางส่วน ซึ่งเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่คาดหวังได้ เพื่อแลกกับการได้รับค่าพรีเมียมจากออปชันพูดง่ายๆ คือ มีได้อย่างก็ต้องมีเสียอย่างครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ สิ่งที่เราได้มาคือรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอในแต่ละเดือนจากค่าพรีเมียม ซึ่งค่าพรีเมียมพวกนี้เนี่ยยังช่วยเหมือนเป็นเบาะรองรับเวลาหุ้นตกได้ด้วยนะ แต่สิ่งที่เราต้องแลกไปก็คือโอกาสทำกำไรแบบมหาศาล ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนั้นมันโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมาจริง ๆ ครับ แล้วหุ้นที่กองทุนนี้เอามาใช้สร้างรายได้มันคือบริษัทอะไรบ้างล่ะ มาครับ เรามาแอบส่องพอร์ตการลงทุนของ GPTY กันดีกว่า ดู ห้า อันดับแรกที่กองทุนถือเยอะสุดนะครับ โอ้โห ล้วนแต่เป็นยักษ์ใหญ่ด้าน เอ ไอ และ Tech ทั้งนั้นเลย นำมาโดย NVIDIA ตามมาด้วย Palantir ซี ทรี ดอท เอ ไอ Meta แล้วก็ Microsoft จะเห็นเลยว่าเขาเน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นผู้นำตลาดแบบชัดเจนมาก พอมาดูแบบละเอียด สิบ อันดับแรก ภาพมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ คือพอร์ตนี้อัดแน่นไปด้วยหุ้นที่เป็นหัวใจของการปฏิวัติ เอ ไอ เลยจริง ๆ ตั้งแต่ผู้ผลิตชิปอย่าง NVIDIA เอ เอ็ม ดี ไปจนถึงบริษัทซอฟต์แวร์และคลาวด์อย่าง Microsoft Oracle หุ้นทั้งหมดนี้แหละครับที่เป็นสินทรัพย์พื้นฐานที่กองทุนใช้สร้างรายได้ในแต่ละเดือน ถ้าจะให้สรุปหัวใจของ GPTY ในประโยคเดียวเลยนะครับ มันก็คือการยอมแลกโอกาสรวยเร็ว เพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้ที่แน่นอนในทุกๆเดือน โดยใช้หุ้นกลุ่ม เอ ไอ และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือนั่นเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ในตลาดเทคโนโลยีที่มันผันผวนสูงแบบนี้ ความแน่นอนของรายได้ที่เราจะได้รับทุกเดือน มันมีค่ามากกว่าโอกาสที่หุ้นจะเติบโตแบบก้าวกระโดดหรือเปล่า นี่คือคำถามที่นักลงทุนแต่ละคนต้องหาคำตอบด้วยตัวเองแล้วล่ะครับ